ตื่นมาวันแรกผมก็พบว่าผมได้ถูกส่งมาที่ป่าแห่งหนึ่ง
แม่งเอ้ยมันจะเอา สติ๊กใช่ไหม วาง ดี
ซึ่งผมก็เดินเข้าไปในป่าลึกขึ้นอีกนะครับ ในป่านี้มันดูหลอนมากเลยนะ
ไปทางแล้วเอ้ยไม่ใช่ทางเก่า
ดูวังเวงนะในตอนกลางคืนเนี่ย
บอกไม่ตามไม่ได้กลับไปทาง
และผมเป็นเจ้าหน้าที่ที่ต้องมา ระวังไฟป่านะครับ แล้วก็มีกฎ
เดินไปไหนแม่งไม่
ที่เรียกว่าไม่ใช่สิมันมีกฎแปลกๆด้วยนะครับ
แล้วเมื่อกี้มันไม่มี shotgun
ที่เขาบอกมา หนึ่งนะครับถ้าพบเจอ
ได้ shotgun คืน
สิ่งมีชีวิตแปลกๆ โอ้โห ตกใจหมด
มันจะลงไปเอา shotgun แน่เลยให้เดา
ถ้าพบเจอสิ่งมีชีวิตแปลกๆนะครับ ให้เรารีบหนีจากมันทันที
แต่ผมต้องหยุด
ข้อที่สอง ถ้า
ข้าจะไม่เดินตาม
สมมุติว่ามันขึ้นมาบน
ที่ ธนู
สภาคารซึ่งมันเป็นอันนั้นนี่เองที่ผมเดินทางมา
มีสองลูกจริงๆโอเค ไอ้ปูไปไหนให้
ข้อที่สามถ้าท่อเราเนี่ยมันเปิดอยู่นะครับ
อย่าเดินฝั่งนั้นง่ายๆนะ จะเดินเวลามัน
ให้เรา
เกิดมาผมจะหา
รีบมาปิดเลย
shotgun แล้วเนี่ยจะ
นี่ท่อนี้
หา shotgun ง่ายๆเลยฮะ
ก็กฎในการเอาชีวิตรอดก็มี3ข้อประมาณนี้นะครับ
จะเดินทำไม ไม่ให้ของกูได้ shotgun
เริ่มมาวันแรกนะครับ ผมก็ได้รู้ว่า
ได้เวลามันเดินมาเอา shotgun ไปแล้ว
ผม ต้องขึ้นไปบนนี้เพื่อที่จะสำรวจก่อน
เนี่ยแค่นี้ก็ใช้กระสุนหนังสติ๊กหมดแล้วอ่ะถ้าไม่มีกระสุนไว้พอให้ปิงเล่นแบบ
พอผมขึ้นไปแล้วนะครับ ผมก็คิดว่ามันจะเป็นบ้านร้างๆที่ให้ผมนอนแล้วก็
ไม่เวลามาก
กินอะไรนะครับแต่โอ๊ย
เห็นเหรอเห็นแล้วไปไหนล่ะโอ้ไม่เห็นจริงนี่หว่า
โทรศัพท์ผมไม่ได้เลย โอ้
มันร้องบอก ICU
แต่มันก็ใช้ได้นะเนี่ย
เองไงเดี๋ยวได้เข้าห้อง ICU นอ โคตรโหดเกิน
มีนี่มีโต๊ะมีที่นั่ง สามารถเห็นด้านล่างได้และเรา
ไปเลยไปเลย โอ้ยแม่งไม่ค่อยเลยนะโอเคเจอแล้ว
แล้ว ผมก็ได้เล่นอะไรแพงๆฮะ
เราก็จะวางแปะ ใต้
เฮ้ย
มันจะรู้
ลองโดดไปดูกัน โอ๊ยโอ๊ย
ปะ
โอ๊ย โอ๊ย
แล้วซ่อนตรงนี้
เจ็บชิบหาย
ใบไม้ติดไฟมาครับผมหนึ่งในของโอ้โหแล้วผมต้อง
นั่นแหละฮะ
เอาขึ้นไปอีกทีละอันไม่ไหว
จะเป็นยังไงต่อนั้นก็ไปดูกันเลย
ยกเว้น